สวัสดีครับ วันนี้พวกเราก็จะมานำเสนอภูมิปัญญาท้องถิ่น เรื่องการทำขนมโคกันครับ วัตถุดิบส่วนผสม ดอกอัญชันและใบเตยสำหรับทำสีของตัวแป้งขนมโค แป้งข้าวเหนียว มะพร้าวขูด น้ำตาลแว่น เตรียมวัตถุดิบ นำใบเตยมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ หลังจากนั้นนำมาปั่นกับน้ำเปล่า แล้วกรองน้ำใบเตยออก นำน้ำใบเตยที่ได้มาผสมกับแป้งข้าวเหนียว ค่อยๆ เทน้ำใบเตยทีละนิดแล้วนวดให้เข้ากันจนแป้งไม่ติดมือ ต่อมาเตรียมแป้งสีน้ำเงินโดยนำเอาดอกอัญชันมาปั่นกับน้ำเปล่า แล้วกรองเอาน้ำอัญชันออก ค่อยๆ เทน้ำดอกอัญชันผสมกับแป้งข้าวเหนียวแล้วนวดจนแป้งไม่ติดมือ นำน้ำตาลแว่นมาตัดให้เป็นชิ้นลูกเต๋าเล็กๆ ขั้นตอนการปั้นขนมโค ปั้นแป้งเป็นก้อนเล็กๆ ขนาดพอดีคำ แผ่ให้แบนแล้วใส่น้ำตาลแว่นที่หั่นเป็นลูกเต๋าชิ้นเล็กๆ จากนั้นห่อให้มิดแล้วคลึงเป็นลูกกลม ต้มน้ำให้เดือดในหม้อ ใส่ลูกขนมโคลงไป ต้มจนตัวลูกขนมโคลอยขึ้นมา แปลว่าสุกแล้ว จากนั้นตักขึ้นใส่ในน้ำเย็นทันที เพื่อให้เนื้อเหนียวนุ่ม ขั้นตอนการคลุกมะพร้าว นำขนมโคที่ต้มแล้วไปคลุกบนมะพร้าวที่เตรียมไว้ในถาด คลุกไปมาให้มะพร้าวทั่วถึง หลังจากนั้นตักขึ้นใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟ พวกเราขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ